มีมุมลูก อืม อ่ะ อ่ะอ่ะ
อืมยืนมือเดียวยืนมือเดียว ยืนมือเดียว
ยืนมือเดียวเอาเกาะสิคะจะได้ไม่ล้ม หนูเกาะเองแล้วอ่าหนูเกาะเองลูก ว้าทิ้งบอม
ขาเขาเบี้ยวดูด้วยดิเท้าเขาเบี้ยวอยู่เมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่
คือคือคืออันนี้คือครับ
คึกคึกคึกเอ๊ เย้
อันนี้บอกให้ทำอะไรทำหมดเลยนะเนี่ย
เย้เย้เย้เอาไหวไหมลูกยิ้มค่ะ ไหวไหมลูก นี่หนูหยิบกระทากระทาวิเศษ
แปลงร่าง
เช เชลมูน กระทาวิเศษ เดี๋ยวโขกหัวตัวเองกระทาวิเศษ ว้า แห่ยังวันนี้แห่ แห่
แม่
แห่ วันนี้ร้องเพลงยังคะเ
แม่ แม่
วันนี้ร้องเพลงยัง
แม่
ดัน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  เอ้ยิ้มแอนฟันสั่งซี่ เกาะเกาะเกาะทิ้งของเล่นก่อนดีค่อยเกาะเออ เก่งเว้ยเอ้ยเรามีหวีเรามีหวีโชว์การหวีผมของน้องเฟลินค่ะวันนี้เราจะมาหวีผมนะคะแสกข้าง โอ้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  จะกินนมเหรอลูกเหรอคะ หวีหวี ยืนจะยืนอ๋อโจจะยืนมันไหล มันไหลอ่ะ ที่มันเตี้ย ดูขากลางเลยดู นะขากลางเลย อ่ะหาที่เกาะเอง
อืม จับวางหัวโป๊กนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนั้นมันนิ่มลูกหนูยันไม่ได้หรอก อ่ะ พื้นที่ไม่มีให้เกาะ เอาใหม่
สนจริงๆอ่ะไม่หยุดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ หวีผมก่อน ยืนทั้งวัน น้องเฟลินกับกล่องแห่งความลับ น้องเฟลินจะรื้อทุกอย่าง ไปเอาถุงอันนั้นอีก
อืม อืม อืมเครียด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 เออ
นี่กินนมจะกินนม
เออ เออหาพ่อจะหาพ่อ อืม
จอมเลอะ
ชอบลือขอนะคะน้องเฟลินชอบลือขอน้ำลายยืดเลย
จอมเลอะ หวีผมแสกข้างด้วย
เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋
ยิ้มแป้นเลยค่ะ ยืนอีกแล้ว ที่ค้ำมันจับ
อืมไปก่อนนะคะบ๊ายบายเฟลินบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบา
<laughs> ยิ้มบายเอ้ย
ย
แห่ แห่ยังวันนี้แห่ แห่ยัง